กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel กับรายการสปอยนะ วันนี้เราอยู่ที่ EP 2 กับซีรีส์เรื่อง Handsome Stewardess Air Hostess สุดหล่อใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกเนี่ย ทางช่องจะแปะไว้ที่การ์ดนะคะ ในส่วนของ EP นี้เรามาดูกันต่อว่าเสี่ยวเหอจะสมัครเป็นแอร์สาวได้ไหม และหมั่งเหลียนจะทำตามความฝันนักกีฬาของเธอได้หรือเปล่า เชิญรับชมได้เลยค่ะ ในวันต่อมาเจอรี่และเสี่ยวเหอได้หัดแต่งหน้าเพื่อที่จะเข้าไปคัดเลือกเป็นแอร์สาว เสี่ยวเหอไม่ค่อยชอบการแต่งหน้าสักเท่าไหร่ ประกอบกับกระโปรงที่สั้นจิ๋วหลิวทำให้เสี่ยวเหอของเราไม่ค่อยจะมั่นใจ เนื่องจากสไตล์การแต่งตัวของเธอนั้นออกลุคบ่อยๆซะมากกว่า เจอรี่ได้บอกกับเพื่อนสาวของเขาไปว่าเชิดอกแล้วไปเข้าสนามรบพร้อมกับเดินเป็นต้นแบบให้กับเสี่ยวเหอได้ดู และแล้วทั้งคู่ก็ได้เดินทางมายังบริษัท เจอรี่ก็ได้พูดถึงประสบการณ์ที่เขาได้เจอมาว่าเดี๋ยวกรรมการน่ะจะถามคำถาม2ภาษา ในนั้นจะมีอยู่3ด่าน และกรรมการอีก3กลุ่ม และหนังก็ได้มาตัดถึงกรรมการกลุ่มแรก ในสมองเธอคิดถึงคำพูดของเจอรี่ ที่เคยบอกกับเธอว่า ถ้าเข้าไปในห้องสอบ เธอต้องเข้าไปด้วยความมั่นใจ และก็เชิดหน้าอกให้ถึงที่สุด เสี่ยวเหอได้ทำตามคำพูดที่เพื่อนรักบอก จนทำให้กระดุมที่หน้าอกของเธอนั้นปริกระเด็นแทบจะเข้าตากรรมการเลยทีเดียว กรรมการผู้ชายท่านหนึ่งถึงขั้นอ้าปากหวอ และก็นำปากกาที่เขาถืออยู่ ลงคะแนนให้กับเสี่ยวเหอไปถึง A บวก กรรมการผู้หญิงข้างๆเลยสะกิดและบอกว่า คุณไม่เห็นเหรอว่าหลังของเธอน่ะงอ กรรมการผู้ชายเลยสวนไปว่า คุณไม่เห็นหน้าอกที่บาลักกักของเธอเหรอ และสุดท้ายกรรมการผู้หญิงก็ให้คะแนนกับเสี่ยวเหอไปที่ A และก็มาถึงกรรมการกลุ่มที่2จะเป็นคำถามเกี่ยวกับปรัชญา เจอรี่ก็เคยบอกกับเสี่ยวเหอเช่นกันว่า มันจะเป็นคำถามที่ไม่มีความหมาย แต่สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่คำถาม แต่มันเป็นทัศนคติของเธอ และแล้วกรรมการกลุ่มที่2ก็ได้ถามคำถาม คำถามมีอยู่ว่า เครื่องบินอะไรที่เร็วที่สุดในโลก ระหว่าง Boeing X-51 หรือ Falcon รุ่นที่2 เสี่ยวเหอต่างส่ายหน้า และบอกว่าไม่มีข้อไหนถูก และเธอยังพูดเสริมไปว่า เครื่องบินที่เร็วที่สุด ก็คือความคิด ความเร็วในการคิด เหนือสิ่งอื่นใด ถ้ามนุษย์ไม่คิด ก็คงไม่มีมนุษย์สร้างเครื่องบินขึ้น กรรมการต่างตอบว่า ยอดเยี่ยมมาก ขอให้โชคดีนะ ด่านที่3จะเกี่ยวกับการกระทำ กรรมการต่างบอกสาวๆผู้เข้าคัดเลือก ได้หันหลังไป และก็เลือกเสื้อผ้าข้างหลัง ที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุด และก็สวมใส่ภายใน5นาที ผู้สมัครทุกคนต่างเลือกเสื้อผ้าสวยงาม ผิดกับเสี่ยวเหอที่เลือกชุดบอยๆสีดำ และกรรมการได้เลือกเสี่ยวเหอเป็นคนแรก กรรมการสาวต่างถามว่า คุณช่วยอธิบายรสนิยมของตัวคุณได้ไหม เสี่ยวเหอเลยพูดขึ้นว่า ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ได้เลือกชุดนี้ แต่เป็นชุดนี้ที่เลือกฉัน ตอนที่ทุกคนกำลังแย่งชุดกัน จู่ๆฉันก็ได้รับการชี้แนะจากโชคชะตา ความสวยงามไม่อาจเทียบความปลอดภัย คุณลองดูชุดของฉันสิ สามารถช่วยผู้โดยสารถือกระเป๋า ยังสามารถยกกระเป๋าขึ้นเก็บ ยังสามารถใช้เครื่องดับเพลิง เห็นไหมคะ ว่ามีประโยชน์มากมาย กรรมการทั้งสามต่างส่ายหัวพร้อมกับยิ้มไปด้วย และก็ลงคะแนนให้กับเสี่ยวเหอ และวันคัดเลือกนี้ก็ได้จบลง และก็ตัดมาในวันรุ่งขึ้น เสี่ยวเหอและเจอรี่ได้เดินทางไปยังร้านที่เสี่ยวเหอเคยทำงาน พอผู้จัดการร้านได้เห็น เขาก็บอกกับเสี่ยวเหอไปว่า ฉันบอกเธอแล้วไงว่าไม่ต้องกลับมา ให้เจอรี่มาขอร้องก็ไม่มีประโยชน์ เจอรี่เลยเข้าไปแตะไหล่พร้อมกับพูดว่าทำไมนายถึงโกรธขนาดนี้ล่ะ เสี่ยวเหอจึงหยิบของฝากขึ้นมา และพูดขึ้นว่า ขอโทษค่ะผู้จัดการ และก็ได้เล่าเรื่องที่เธอกับเหมิงเหลียนได้คบกันให้กับผู้จัดการฟัง และเธอยังบอกต่อว่า ฉันเลยไปสอบเป็นแอร์ เจอรี่เลยพูดเสริมขึ้นว่า ตอนนี้เธอก็เป็นเพื่อนร่วมงานของฉัน พอมาถึงฉากนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเสี่ยวเหอได้ถูกรับคัดเลือกแล้ว เพื่อนๆในร้านต่างตกใจว่าเสี่ยวเหอจะไปเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบินเนี่ยนะ จากนั้นเพื่อนๆในร้านก็ต่างอวยพร ว่าขอให้เสี่ยวเหอกับเมิงเหลียนนั้น อยู่กันจนแก่เฒ่า รักกันไปตลอด ยินดีด้วยนะ จากนั้นผู้จัดการร้านก็ได้พูดขึ้นว่า ถ้างั้นทริปเราปีนี้ ก็ไปลำที่เสี่ยวเหอทำงาน ฉันก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่าจะเป็นแอร์สาวสวย หรือว่าเป็นกระเทยกันแน่ จากนั้นคนในร้านก็หัวเราะ และก็ตัดมาที่เสี่ยวเหอและเจอรี่ ได้เดินทางกลับมาที่สิงคโปร์ ทั้งคู่ได้เปิดห้องเข้ามา ก็เห็นเหมิงเหลียนเตรียมอาหาร เครื่องดื่ม เพื่อฉลองให้กับเสี่ยวเหอ ที่เธอนั้นได้ทำภารกิจสำเร็จ และก็ฉลองให้กับตัวเหมิงเหลียนเอง เนื่องจากเธอนั้นได้เข้าร่วมซีเกมแล้ว เหมิงเหลียนได้บอกต่อว่า อีก3 เดือนจะได้ไปแข่งขันที่ประเทศไทย เธอจะไปดูฉันแข่งไหม เสี่ยวเหอก็ได้ตอบไปอย่างชื่นใจว่า แน่นอนสิ และเจอรี่ก็ได้พูดขึ้นว่า อย่าลืมฉัน ฉันน่ะจะไปเปิดตลาดใหม่ และก็มาถึงวันอบรมพนักงานใหม่ เหมิงเหลียนได้มาส่งเสี่ยวเหอที่หน้าตึก พอเสี่ยวเหอได้เข้าไปยังห้องอบรม พนักงานสายการบินก็บอกให้น้องใหม่ทุกคน ว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ชุดยูนิฟอร์ม ให้ทุกคนนั้นใส่เชิ้ตสีขาว และกระโปรงมาเข้าอบรม และที่สำคัญอย่าลืมส้นสูง และวันต่อมาทุกคนก็ได้แต่งตัวตามบริษัทกำหนด ในช่วงเวลาพักก็มีเพื่อนร่วมอบรมคนหนึ่งมากดน้ำร้อนเพื่อดื่มกาแฟ แต่กดยังไงน้ำก็ไม่ออก เสี่ยวเหอเลยอาสาไปช่วย และก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น น้ำร้อนได้ลวกมือหญิงสาว หญิงสาวได้ต่อว่าเสี่ยวเหอ ว่าจงใจที่จะแกล้งเธอใช่ไหม เสี่ยวเหอต่างปฏิเสธ และบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ และในเวลาเดียวกันก็มีกรรมการเข้ามาเห็นพอดี กรรมการต่างถามชื่อเสี่ยวเหอ แล้วก็จดอะไรบางอย่างลงที่สมุด และก็ตัดมาที่เหมิงเหลียน เธอได้ซ้อมคาราเต้อย่างขันแข็ง และพอตกเย็นเหมิงเหลียนและเสี่ยวเหอก็ได้มาเจอกันที่ห้อง ทั้งคู่ต่างไถ่ถามซึ่งกันและกัน เสี่ยวเหอต่างตัดพ้อว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหม เหมิงเหลียนเลยให้กำลังใจไปว่า เราคุยกันแล้วนี่ จะต้องทำได้ เสี่ยวเหอก็บ่นของเธอต่อ จนไม่รู้ว่าเหมิงเหลียนนั้นได้หลับปุ๋ยไปแล้ว เสี่ยวเหอจึงได้เข้าไปจุ๊บปากหนึ่งที พร้อมกับลูบไปที่หัว และก็พูดว่าฉันรักเธอ และก็ตัดมาในวันรุ่งขึ้น สาวๆแอร์น้องใหม่ ต่างสวมใส่ยูนิฟอร์มของสายการบิน และก็มีผู้ออกแบบชุด ได้มาพูดคุยกับสาวๆ เขาได้ถามกับทุกคนไปว่า ใส่ชุดนี้แล้วเนี่ย รู้สึกยังไงกันบ้างครับ สาวๆต่างยกมือขึ้นตอบทีละคน คนแรกยกมือพร้อมพูดว่า ฉันอยากได้ชุด Hello Kitty ค่ะ และเสี่ยวเหอก็ได้ยกมือขึ้น เธอได้บอกว่าชุดนี้มันสั้นเกินไป จำเป็นต้องเซ็กซี่ขนาดนั้นไหม แล้วเขาก็ได้เชิญเสี่ยวเหอออกมาหน้าห้อง เขาได้เอ่ยปากชมว่า ขาของคุณเรียวยาวมาก พอใส่ยูนิฟอร์มก็ทำให้คุณเซ็กซี่ไปอีก และเขาก็ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมชุดถึงได้เซ็กซี่ขนาดนี้ให้กับทุกคนในห้องได้ฟัง พอเสี่ยวเหอกลับมาที่ห้อง เธอได้บอกกับเจอรี่และเหมิงเหลียนไปว่า ฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่า นักออกแบบของบริษัทพูดว่า ถ้าเขาออกแบบชุดยูนิฟอร์มไม่น่าดึงดูดพอ เราก็จะพ่ายแพ้ เจอรี่เลยบอกให้เสี่ยวเหอมาดูมือของเหมิงเหลียนสิ มือของเหมิงเหลียนที่บอบช้ำ เนื่องจากการซ้อมอย่างหนัก เหมิงเหลียนเลยบอกกับเสี่ยวเหอไปว่า เราต้องอดทนกับความลำบากนะ โอเคไหม เสี่ยวเหอเลยตอบไปว่า ก็ได้ ฉันจะอดทน และก็ตัดมาวันใหม่ ทั้งสองต่างทำหน้าที่ของกันและกันอย่างดี ในด้านของเหมิงเหลียน วันนี้ทางโค้ชจะมาจำลองการแข่งขัน เธอได้จับคู่กับผู้หญิงในทีม ในการต่อสู้ช่วงแรก เหมิงเหลียนได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด และพอช่วงหลัง คู่ต่อสู้ได้เหวี่ยงเธอลงพื้น พร้อมกับชกไปที่ท้องหนึ่งที โค้ชได้เข้ามาห้ามพร้อมกับบอกไปว่า เธอผิดกติกานะ แต่นะคะ แต่ก็ยังให้ชกกันต่อ และแล้วคู่ต่อสู้ของเหมิงเหลียน ก็ได้ขัดขาเธอจนล้ม พร้อมกับใช้ขาของเธอบิดขาของเหมิงเหลียน คู่ซ้อมได้มองเหมิงเหลียนด้วยสายตาที่เยือกเย็น จนสุดท้ายช่วงเย็น โค้ชก็ได้มาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของเหมิงเหลียนที่บ้าน เพื่อจะทำเรื่องถอนตัว เนื่องจากเหมิงเหลียนนั้นบาดเจ็บอย่างหนัก คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปปลอบเหมิงเหลียนว่า เดี๋ยวพ่อกับแม่จะช่วยให้เข้ารับราชการที่เกี่ยวกับการกีฬา เหมิงเหลียนไม่ได้พูดอะไร เอาแต่ร้องไห้ และพอตกเย็น เหมิงเหลียนและเสี่ยวเหอได้มาพูดคุยกัน เหมิงเหลียนได้ให้กำลังใจเสี่ยวเหอว่า ถึงฉันจะไปไม่สุดเป้าหมาย แต่เธอต้องไปให้สุดเป้าหมายนะ รับปากฉันสิ ว่าเธอจะเป็นแอร์ให้ได้ เสี่ยวเหอได้มองหน้าและก็ไม่ได้พูดอะไร และก็ตัดมาในช่วงเช้า เหมิงเหลียนได้ใส่เชิ้ตสีขาว พร้อมกับกระโปรง และ EP ที่ 2 ก็ได้ตัดจบไป เรามาดูกันว่า EP ที่ 3 เมืองเลียนนั้นแต่งตัวไปไหน และเสี่ยวเหอจะได้เป็นแอร์อย่างที่เธอตั้งใจหรือเปล่า อย่าลืมติดตามชม EP ต่อไปนะคะ ชีวิตคือหนังเรื่องยาว อย่าตัดสินเรื่องราวแค่ฉากเดียว ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ